สวัสดีคุณผู้ชมครับ เราอยู่กับเกม World of Warship ครับสำหรับวันนี้เราไม่ได้เป็นกัปตันเรืออูดำน้ำเยอรมันแล้วนะครับ เราขึ้นจากใต้น้ำสู่ผิวน้ำกลายเป็นกัปตันเรือประจันบานแทนครับผม ก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวสงครามทางเรือนะครับ ต่อสู้กัน มีเรือใช้ตั้งแต่เรือลาดตระเวนยันเรือบรรทุกเครื่องบินเลยนะครับ และความเจ๋งเกมนี้คืออะไรรู้ไหมเราสามารถต่อกรกับ player อื่นทั่วโลกได้แบบ real time ครับผม นั่นหมายความว่ากัปตันเรือจากทุกมุมโลกเนี่ยจะมาต่อกรกับเราในหน้าจอเราครับ หน้าจอนี่ไม่ถึงหน้าจอคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วก็คนที่สนใจเกมนี้ครับ ข่าวดีคือเกมกำลังแจกไอเทมสำหรับผู้เล่นใหม่ แค่ลงทะเบียนฟรีผ่านลิงก์ใต้คลิป พร้อมกับโค้ด Console Battle หรือ PC Battle รับไปเลยพรีเมียม 7 วัน เงินกว่า 2.5 ล้าน ลายพรางกว่า 20 แบบ และเรือรบ 3 ลำสุดเจ๋งก็คือชาวตัน มิคาสะ และโอโรล่าบอกเลยว่าเด็ดมากๆครับแต่ตอนนี้เราไปเลือกเรือเพื่อออกรบก่อนแล้วกันนะครับผม ผมเลือกเป็นเรือ USS Massachusetts BB-59 จากกองทัพอเมริกา ลำนี้เข้าประจำการเมื่อปี 1942 และเมื่อเข้าประจำการได้ ก็เข้าร่วมปฏิบัติการทอดเป็นภารกิจแรก ปฏิบัติการนี้ทัพอเมริกาต้องการยกพลขึ้นบกใส่ชายฝั่งแอฟริกาเหนือ ตรงเมืองท่าเรือที่มีชื่อว่าคาซาบลังกา แต่ไปถึงก็พบว่าเมืองนี้ไม่ง่ายในการเข้าโจมตี มีท่าเรือน้ำลึก ไม่พอ มีสนามบินอยู่ด้วยภารกิจของเรือประจันบานสหรัฐก็คือให้การคุ้มกันการยกพลขึ้นบกของเหล่านาวิกโยธิน แต่ระหว่างตรวจสอบท่าเรือก็เจอเข้ากับเรือประจันบานฝรั่งเศสนามว่ายอนบาร์ที่จอดในสภาพไม่เต็มร้อย แต่ปืนใหญ่ประจำเรือพร้อมยิงเสมอเมื่อศัตรูเข้ามาใกล้ วันแรกที่ไปถึงเห็นว่ายังไม่สามารถทำอะไรกันได้ แต่เช้าตรู่วันใหม่วันที่ 8 เดือน 11 ปี 1942 สหรัฐสั่งตั้งขบวนเรือรบและมุ่งหน้าไปโจมตีท่าเรือคาซาบลังกาทันที แน่นอนครับว่าถูกตรวจจับปืนใหญ่ฝ่ายฝรั่งเศสจากบริเวณชายฝั่งต่างพากันยิงอัดใส่กองเรือสหรัฐหวังว่าจะไม่ให้มีใครลอดเข้ามาได้ แต่ด้วยปาฏิหาริย์หรืออะไรก็ตามกองทัพเรือสหรัฐได้รับความเสียหายน้อยมากๆจากปืนใหญ่ฝ่ายฝรั่งเศสจึงมุ่งหน้าต่อไปยังท่าเรือคาซาบลังกาและยิงตอบโต้ความเสียหายเกิดขึ้นเป็นวงกว้างหลายพื้นที่ได้รับซึ่งผลกระทบ แต่ผลกระทบใหญ่หลวงก็คือเรือประจันบานยอนบาร์ถูกเรือประจันบาน USS Massachusetts ยิงเข้าไปอย่างจังณบริเวณดาดฟ้าเรือ ซึ่งภายหลังพบว่าเป็นรูโหว่ขนาดใหญ่และเกิดไฟไหม้ตามมาเรือจึงไม่สามารถใช้งานต่อได้น็อกเอาท์ออกจากเกมไป ทว่าฝรั่งเศสก็ยังไม่ยอมแพ้ส่งเรือที่ยังรอดออกมาสู้แต่ว่าเรือพิฆาตเรือลาดตระเวนหรือจะสู้เรือประจันบาน ออกมาก็เป็นเป้าซ้อมจมแล้วจมเล่าภายหลังฝรั่งเศสปลดอาวุธไปตามระเบียบอเมริกาเลยกำชัยชนะเหนือศึกนี้ได้เป็นศึกแรกชัยชนะแรกและปฏิบัติการแรกของเรือ USS Massachusetts ครับ แต่ลำเนี้ยประจำการในแอตแลนติกไม่นานภายหลังถูกส่งไปช่วยในสมรภูมิแปซิฟิกครับแน่นอนไม่เจ็บไม่จมสุดท้ายได้เป็นพิพิธภัณฑ์ลอยน้ำไปก็นี่คือเรื่องราวคร่าวๆก็แล้วกันนะเดี๋ยวเป็นว่าเราไปเริ่มเกมเลยดีกว่าอยากเล่นอยากยิงแล้วฮะลุยกันเถอะเอาละครับตอนนี้เราเข้าสู่สมรภูมิกันแล้วเรียบร้อยนะหน้าน้ำมหาสมุทรไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่าต่อจากนี้ไปอะไรจะเกิดขึ้นกับเรือเราบ้างก็ภาวนาให้อย่าจมแล้วกันนะครับขอมีชีวิตรอดกลับบ้านตามประวัติศาสตร์ไปพอแล้วฮะขอแค่นี้จริงๆ <laughs> ณตอนนี้ครับจุด A ถึงจุด C ยังไม่มีใครเข้าไปยึดเลยเพราะเกมเพิ่งเริ่มคือด่านเนี้ยถ้าเรายึดจุดครบแล้วก็ได้แต้มครบ 1,000 เนี่ยก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับหรือไม่ก็ยิงเรือศัตรูให้พังหมดไงก็ชนะได้เหมือนกันนะครับ เอาละนะ มันเงียบแปลกๆว่ะ มีแต่เสียงเพลง detect เจอบางอย่างครับ จะว่าไป การ detect เนี่ย เดี๋ยวผมขอช่วยเพื่อนตรวจสอบกันละกันนะต้องกดปล่อยเครื่องบินตรวจสอบออกไปครับเครื่องบิน ไปได้ นี่เลย ขอให้นายตรวจสอบเจอนะ และตอนนี้ครับเราหาเป้าได้แล้ว ผมว่าต้องส่องสักหน่อยว่ะระยะมันได้ ปืนเราเหมาะสมในการยิงระยะนี้มากๆครับ ระยะไกลๆ3 2 1 Fire แต่เรือมันเหมือน มันค่อนข้างแล่นเร็วมากๆนะครับ ระยะทางกับความเร็วเรือของมันน่าจะไม่โดนครับเราพลาดเป้าไป โอเคถือว่าเป็นการทักทายกันละกันนะ ทักทายจากศัตรูนะครับ สุ่มไหมลองยิงสุ่มไหม <laughs> ยิงสุ่มนี่เปลืองกระสุนหรือเปล่าเนี่ยไม่น่ามั้ง <laughs> เผื่อโดนไง สงครามครับยังคงที่ศัตรูจมหนึ่งลำแล้วนะครับ อาคาซุกิจมไป เราเองก็ต้องรีบหน่อยนะครับจะมัวช้ารีรอไม่ได้เดี๋ยวไร้ซึ่งผลงานครับศัตรูจมสองลำแล้วไม่นะ รอเรือประจันบานอย่างฉันด้วยสิ ฉันเล่นช้าหน่อย <laughs> รอฉันก่อนได้โปรดเถอะ ทางขวาเงียบกริบนะครับไม่มีใครเลยอะ ทางซ้ายอย่างเดียวเลยครับงานนี้เอาเป็นว่า ไม่ไหวเลยครับ ระยะจะเข้าใกล้ในไม่ช้าพร้อมเล็งและ ไฟ มันต้องได้ดีได้เสียกันบ้างแล้วเว้ย ขอสักดอกหนึ่ง โดนครับโดนหนึ่งดอกจริงด้วย 941 damage นะครับในครั้งนี้ยังฮะยังไม่จบ ยังไม่พอ บรรจุ เร็วๆเป้าเต็มเลยแน่ มันอยู่แนวปะการังกันหรือไง บรรจุปืนหน้าใน4วินาที 3 2 1 และ Fire โหบรรยากาศตรงนี้เหมือน <laughs> โคตรสะใจเอา เฮ้ยศัตรูนี่เสียหายหนักมากเลยฮะ แต้มเราขึ้นโคตรเยอะ 2,800 ทั้ง2แต้มแล้วนะครับตอนนี้โอ้เยอะจัดบรรจุใหม่กันแล้วสิบรรจุใหม่เร็วๆเข้า มีอีก 3-4 เป้าให้ยิงเลยครับเนี่ย ค่อนข้างเยอะ บรรจุเสร็จในอีก5วินาที 3 2 1 และ Fire คำสั่งกัปตันครับยิงเข้าไป นั่นละ โดนไหม โดนฮะแจ๋ว ระยะยิงปืนใหญ่ด้านข้างเนี่ยก็เข้าถึงแล้วเหมือนกันนะครับ ศัตรูเสียหายโคตรหนัก เฮ้ยเรามีเขี้ยวเล็บอยู่เราปล่อยเครื่องบินทอร์ปิโดดีกว่าไปครับ2ลำ เอาให้จมเลยนะ เอาละครับผมเลือกไม่ถูกแล้วว่ายิงเป้าไหนต่อดีเป้ากลางเป้าขวาเป้าซ้าย เป็นเป้าซ้ายแล้วกันห่างจากเราไปแค่4กิโลเมตร Shot over ให้มันได้อย่างนี้สิ เราสร้างความเสียหายอย่างหนักจนเรือระเบิดเลยครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เรากำลังควบคุมเหตุการณ์เอาไว้ได้อยู่หมัดมากๆครับเรือข้าศึกเนี่ยมีน้อยกว่าเรามีมากกว่าความถี่ในการสร้าง damage เนี่ยเราก็มีมากกว่าเลยครับ เรือเพื่อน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 โอ้ ปะทะกับเพื่อนไม่นะเรือไฟไหม้ด้านหน้าตำแหน่งชนนี่โธ่ นายทำเรือฉันไฟไหม้แล้วกราสีดับไฟ เกือบไม่รอดเพราะเรือไฟไหม้ ไม่นะ ประจันบานด้านหน้าเรานะครับผมต้องสู้เขาก่อน ปืนหน้าเหมือนติดเพื่อนน่ะขึ้น friendly fire เรือประจันบานเอ้าหาย นึกว่าสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้าดูดกลืนเรือไปแล้วไม่ใช่ครับ ปืนใหญ่ลองทำการยิงต่อเนื่อง จะระเบิดในเวลาอันสั้น จมลงซะสภาพแกไม่ไหวเลยครับระเบิดตุ้มไป เรือประจันบานแวนเนโต้พังเรียบร้อยนี่คือซากเรือเฮ้ยอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่า USS Donald Trump บ้าแล้ว เพื่อเป็นการให้เกียรติกับการสู้ครั้งนี้ครับผมจะไปชิดเรือรบและยิงแบบ สงครามเรือล่าอาณานิคม กระสุนเราบรรจุเสร็จแล้วนะครับปืนหน้าพร้อมยิงจังก่อน อึบเอาไว้อึบไว้ Fire ปืนหน้าขัดข้องครับยิงไม่ออกบอกว่าต้องเล็งก่อนไม่เป็นไรแต่มันก็พังอยู่ดี <laughs> ไม่ได้มีแค่ข้าลำเดียวนะเว้ยเรามีกองเรือประจันบานเรือพิฆาตอีกหลายลำนะสหาย โอเคครับก็เดี๋ยวยึดจุดนี้ก่อนละกันนะครับสงครามก็คงใกล้จบแล้วแหละฮะเหลืออีกแค่ไม่กี่นาทีเองอะนะ ยิงปิดฉากหน่อยละกันอยู่ไกลเกินครับแล่นไม่ทันเรียบร้อยจบสงครามในที่สุดครับเราเป็นฝ่ายได้รับซึ่งชัยชนะไปในศึกนี้เล่นแค่รอบเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่สะใจครับเราจึงต้องต่อรอบ2จริงไหมในรอบนี้ครับเราเปลี่ยนสีแล้วแถมไม่พอเรากำลังอยู่กลางสงครามด้วย บรรจุเสร็จใน7วินาทีกัปตัน เตรียมพร้อมยิงนะ เป้าขวา ผมชอบบรรยากาศแบบนี้เลยฮะมันเล้าใจดี ทางซ้ายก็มาทางขวาก็มี พร้อมนะ ไฟ ยิงแล้วเข้า แน่นๆเลยฮะ damage โดนอยู่แต่ก็ไม่เสียหายหนักเท่าไหร่ เขาพยายามยิงสวนมานะครับ ผมต้องตามเขาหน่อยละ ไอ้ทางซ้ายมันซ่าจังวะห้าวเป้งเหรอ เอาขวาก่อนละกันเพราะว่าขวาใกล้จมแล้วไงเดี๋ยวปล่อยตอร์ปิโดดีกว่า ระยะประมาณนี้ น่าจะโอเค ไฟไหม้ ดับไฟเร็วราศี เรียบร้อยคุณผู้ชมครับ destroyer ศัตรูพังแล้ว กลับซ้ายกลับซ้าย เรือประจันบานหันเร็ว อืดมากๆหันเสร็จใน3 2 1 Fire ยิงกันเผาขนเลยครับ ผมไฟไหม้อีกแล้ว ปืนหลังปืนหลังปืนหลัง ปืนหน้าโหลดอยู่ ปืนหลังเท่านั้น ยิง ปืนหลังไม่ยิง โถ่เอ้ย ปล่อยไปเฉยโอเคมันจมครับระเบิดเลย
Ship destroyed. Our victory is in sight.
อ่ะดีมากขอบคุณมากครับบรรดาเรือพิฆาต เขาพยายามช่วยเรายิงอยู่นะฮะแต่ตอนนี้ไฟไหม้ จะถึงสะพานเรือแล้วมั้งเนี่ยอีกนิดเดียวเองอ่ะ กลางเรือกลางเรือมีไฟ สงครามใกล้จบเลยครับเหลือแค่65แต้มเองอ่ะศัตรูจะแพ้แล้วครับแผนที่แจ้งว่าศัตรูเนี่ยเหลือแค่ลำเดียวครับบริเวณจุด A ก็ไม่น่ารอดอะไรนะครับผมคิดว่าคงจะแพ้แหละยิงเป็นการสะดุดีหน่อยแล้วกันนะเอาไป กระสุนสั่งลาครับก่อนจบเกม <laughs> คนเดียวแล้วมันชนะยากนะครับมันไม่มีทางชนะได้เลยอ่ะเรือแข็งแกร่งไม่พอหรอกครับ เสียงเพลงนี่แบบโคตรเร้าใจ จบสงครามไปแล้วกับ World of Warship ครับผมยังไงประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับสงครามของเราในวันนี้หวังว่าจะสะใจกันนะครับถ้าสนใจเกมนี้ลองไปโหลดดูได้ฮะแล้วก็อย่าลืมใช้ CODE PCBATTLE หรือ CONSOLEBATTLE เพื่อรับของรางวัลครับเกมดีเล่นฟรีคุณภาพเสียงเยี่ยมกราฟิกสวยเล่นในทั้งในคอมพิวเตอร์และเครื่องคอนโซล PlayStation หรือ Xbox วันนี้พอแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสงครามนะกัปตันบ๊ายบายไปเลยครับ